เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพมาฝากทุกๆท่านค่ะ สูตรนี้สามารถลดไขมันในเลือดหรือว่าลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญยังทำให้ร่างกายสดชื่นด้วยค่ะ ค่ะส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ ขิงแก่ ใบขึ้นฉ่าย แครอท ก่อนที่จะนำมาปั่นนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ จะล้างด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำยาล้างผักต่างๆก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง 45 ml น้ำมะนาว 2 ช้อนชา แล้วก็เกลือป่นปลายช้อนชาค่ะ ค่ะส่วนผสมและรายละเอียดทั้งหมดจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ค่ะสำหรับแครอท1หัวเราจะใช้4แก้วนะคะ ก็จะหั่นออกเป็น4ส่วนแบบนี้ค่ะ แล้วมาปอกเปลือกก่อนค่ะ อันนี้คือแครอทดิบนะคะ ยังไม่ได้ต้มค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นรูปลูกเต๋านะคะ เพื่อจะง่ายต่อการปั่นค่ะ ใบขึ้นฉ่ายวันนี้จะใช้5ก้านใหญ่ๆเลยนะคะ ใช้ทั้งก้านทั้งใบค่ะ หั่นก็ประมาณสัก1เซนนะคะ ขิงแก่เราก็จะใช้ช้อนขูดเปลือกออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นส่วนที่เป็นดำๆออกนะคะ จะใช้15กรัมค่ะ หรือประมาณขนาดกว้าง1นิ้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นรูปลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการปั่นนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับน้ำแข็งก็ให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์นะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมทั้งหมดลงไปในโถปั่นเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าหากท่านไหนมีเครื่องปั่นแรงวัตต์ต่ำๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำสุกได้ค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการปั่นนะคะ ค่ะเครื่องนี้เป็นแรงวัตต์สูงๆนะคะ สามารถปั่นสมูทตี้ได้เลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำสุกนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็เทใส่แก้วเลยนะคะ หอมกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาเทใส่แก้วเลยค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ดูดเย็นๆนี่อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ให้ดื่มเป็นยารับรองถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ ก็ลองไปทำดื่มกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ